ไก่ผูครับ เป็นไก่ผูอันนี้เดือย เดือยกำลังออกตัวใหญ่เติบ ลาบไก่ป่าวันนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เด้อกินลาบไก่ป่าด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อไปได้ นี่แหละชีวิตสิงหนาท กลับบ้านเฮาชุดที่สิบเจ็ด การต่อไก่นะครับเนาะ การต่อไก่ไก่แจ้ไก่บ้าน ไก่ต่อแล้วไก่ป่าครับ ติดตามตอนต่อไปด้วยครับนะ ตอนนี้ก็ตอนต่อจาก ตอนที่แล้วครับเมื่อคลิปที่แล้วคลิปที่สิบหกนะครับเนาะ ติดตามชมได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยละ อ๋อ ระยะประมาณสี่สิบเมตรครับ นี่ อ๋อได้ลาบแล้วมันได้ลาบแล้วมันนี่ ลาบแล้ว โอ้มัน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  เอาละอันนี้ เป็นไก่ผูอันนี้เดือย เดือยกำลังออกตัวใหญ่เติบ อ้าว นี่แหละครับบัดนี้ ต่อไก่นะครับเนาะการต่อไก่ มันมันครับมื้อนี้ ไปเฮ็ดหยังกินระบุมื้อนี้เนาะ ไปลาบไปก้อยไปต้มไปย่างกับโหละครับ เอาละครับฮอดถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านถึงเรือนแล้วบัดนี้เอ่ยถึงเที่ยงหน้านะครับเนาะต้มน้ำต้มยังเรียบร้อยนะครับเฮ็ดกับข้าวมื้อเที่ยงพอดีนะครับ เอาละครับ ลาบไก่ป่าวันนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เด้อกินลาบไก่ป่าด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อไปได้
หลับไป
มันกินดอก
ไก่ป่าไก่ตอมันหมานนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วมื้อเที่ยงพอดีครับ ได้เข้าเที่ยงพอดีไปยามเช้า
มือนี้มันซีมันดอกเลย
เช้าได้ตอนเที่ยง
ซีมันตา
พอดีได้เข้ามื้อเที่ยงแซ่บๆ
มันจะกวนนั่งกินเขาเนี่ย
ครอบครัว ไปต้องการไก่ต่อนะครับไก่แจกไก่ต่อมันหมานก็ติดต่อมาได้นะครับลูกหน่อยมันหลายอยู่ คือคลิปที่แล้วนั่นแหละ ครับ คลิปที่แล้วที่ไทยเห็นนั่นแหละที่ผ่านมา
คุณบ่พอปอน
เดี๋ยวแรกนัดกันได้ครับ
เบิ่ง
ลองมาเบิง ลองติดต่อมาครับเนาะ
อ่าที่ละปากกัน
ไก่ต่อมันหมัน
ยังอาปากกินเขา
เอาละครับ กินข้าวแล้วครับ
อย่าไปค่ายไร
คลิปนี้จบแค่นี้ครับเนาะ อย่าลืมนะครับ คลิปหน้าคอยติดตามว่าครับว่าจะเป็นเรื่องใดนะครับเนาะ
เดา
นะฮะ สำหรับคลิปนี้ท่านที่ดูใหม่ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับเนาะ ครับสำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม
ตายอยู่หันละ